เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift นะฮะและวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตตัวเกมนะครับและสิ่งที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับก็คือกิจกรรมใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ที่ต้อนรับ Open Beta ของเกมนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าแจกค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับสำหรับอีเวนต์แรกของเรา นะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ยังไม่ได้โหลดเกมนะครับก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะครับว่าอีเวนต์นี้มีความน่าสนใจยังไงนะครับโอเคนะครับ อย่างแรกนะครับก็กดไปที่อีเวนต์เลยนะครับอีเวนต์ตรงนี้นะฮะเราก็กดไปที่ all event นะครับAll event นะครับจากนั้นก็กดเข้าไปที่รางวัล Live to Live นะครับตรงนี้เลยนะครับจะเป็นอีเวนต์ใหม่เป็นกิจกรรมใหม่นะครับก็คือว่ากิจกรรมนี้นะครับจะสิ้นสุดถึงวันที่ 31 เดือน 12 นะครับก็คือสิ้นปีนั่นเองนะครับเหลือเวลาอีกเยอะอยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นตัวเลขไหมนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5เนี่ยนะครับก็คือว่าเราจะต้องเข้าไปเล่นเกมในแมตช์ให้ครบ5ครั้งนะครับเราถึงจะได้รางวัลนั้นๆนะครับอย่างเช่นแมตช์แรกเนี่ยนะครับเมื่อเราเข้าไปเล่นแล้วนะครับแล้วเราออกมาเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับเป็นหีบแชมเปี้ยนนะครับเราสามารถที่จะใช้เลือกแชมเปี้ยนที่ต้องการได้นะครับ ส่วนแมตช์ที่2เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเล่นมาเนี่ยเราก็จะได้เป็น หีบแชมเปี้ยนแบบสุ่มนะครับก็คือว่ามันจะสุ่มให้เรานะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ วันที่2ก็วันที่ แมตช์ที่3ก็เหมือนกันนะครับแมตช์ที่3เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับเป็น หีบแชมเปี้ยนแบบสุ่มนะครับแล้วก็แมตช์ที่4ก็เหมือนกันนะนี่นะครับเป็นหีบแชมเปี้ยนแบบสุ่มนะครับก็ แล้วก็วันที่5นะครับวันที่5เนี่ยนะครับเราจะได้เป็นไม่ใช่วันที่5แมตช์ที่5นะครับแมตช์ที่5เนี่ยเราจะได้หีบสุ่ม skin นะครับแบบระดับ epic เลยนะครับถือว่าแจกค่อนข้างหนักมากๆนะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับนี่เลยนะครับเราก็จะได้ เป็น หีบเลือกแชมเปี้ยน1อันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็3อันเนี่ยก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับแล้วก็เป็นหีบ skin อีก1อันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับ
2,000 years later.
โอเคนะครับหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับทำอีเวนต์เสร็จนะครับอีเวนต์ตรงนี้มันก็จะไม่มีแล้วเพราะว่าเราทำหมดแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับโอ้กดผิดแล้วกูนะครับกดไปที่กระเป๋าของเรานะครับนี่เลยนะครับเราก็จะได้นะครับมา3อย่าง ก็จะมีเป็น หีบเลือกแชมเปี้ยนนะครับ1ชิ้นนะครับแล้วก็หีบเลือกแชมเปี้ยนแบบสุ่ม3ชิ้นนะครับแล้วก็ หีบสุ่ม skin นะครับนี่เลยนะครับได้มา3อย่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับโอเค หีบแชมเปี้ยนนะครับหีบเลือกแชมเปี้ยนโอ้โหกูปากรวนหมดแล้วนะครับกดใช้ไปนะครับก็จะมีแชมเปี้ยนให้เราได้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าผมขาดตัวไหนบ้างนะครับ กูขาดตัวไหนบ้างวะเนี่ยกูก็ลืมละ งั้นผมเอาเป็นโอลาฟแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับเอาตัวนี้เลยนะครับตัว meta นะปัจจุบันเลย <laughs> นะครับ โอลาฟ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็น หีบสุ่มแชมเปี้ยนนะครับหีบสุ่มแชมเปี้ยน3อันนะครับ กดใช้ไปนะครับครั้งแรกนะครับเราจะได้ตัวโอ้ยกูได้ตัวเดิม <laughs> X เลียว โอ้โหย แหม ตัวเดิมไหมเนี่ย อีกทีครับ ได้แจ็คครับผม เจ็ดเคได้แจ็ค แล้วก็อันสุดท้ายนะครับได้อะไรวะ โอ้ my god ให้ตายเถอะได้วาลัสนะครับ ตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ <laughs> เป็น หีบสุ่ม skin นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้อะไรนะฮะ จัดไปนะครับมา โอเคโอ้ ได้ skin ของโซน่าแน่นอนเลยกูว่าแล้ว <laughs> ได้ skin ของโซน่าเป็นแชมเปี้ยนที่ผมไม่มี นะครับผมไม่มีแชมเปี้ยนโซน่านะครับโอ้โห ได้อะไรบ้างก็ถือว่าสุดยอดนะครับแหม่แจกดีจริงเลยเกมนี้โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูแชมเปี้ยนเราก่อนนะครับ เอสเรียวนะครับเฮ้ยเอสเรียวผมยังไม่มีเหรอวะผมว่าผมมีแล้วนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เอสเรียวผมว่าผมมีแล้วนะช่างมันนะฮะเมื่อกี้เราได้ตัวอะไรบ้างวะ ได้เอสเรียวตัวหนึ่งได้แจ็คแล้วก็ วารัส นี่วารัสไหนวะวารัสกู นี่วารัสนะครับนี่เลยโหถือว่าสุดยอดนะครับส่วน skin นะผมได้ skin ของ <laughs> ได้ skin ของโซน่า skin ของโซน่านี่เลยนะครับ skin ของโซน่านะฮะ skin นี่เลยที่ผมได้มาว้าว โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดต กิจกรรมอีเวนต์ใหม่นะครับเพื่อนๆได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคอมเมนต์แชร์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับคลิปจัดอันดับแชมเปี้ยนนะครับโอเคขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ